ชมพู่เผยเพลงกล่อมน้องแอบิเกลพีคจนปานธนพรบอกเป็นห่วงหลาน อย่าง5ชมพู่อารยาเผยเพลงที่ป้าเจี๊ยบเปิดใช้กล่อมน้องเอบิเกลเสียตัวอย่าเสียใจทำปานธนพรบอกเป็นห่วงหลานขึ้นมาทันทีเรียกว่าพีคจนเกินคาดไม่ถึงเลยทีเดียวเมื่อล่าสุด 10 มิถุนายนในรายการ3แซ่บซึ่งเป็นตอนรวมนักร้องตัวแม่มาเป็นแขกรับเชิญและมีปานธนพรมาร่วมด้วยและชมพู่อารยาพิธีกรของรายการได้บอกว่ามีเพลงของคาราบาวปานเพลงหนึ่งที่พี่เลี้ยงใช้เปิดกล่อมน้องเอบิเกลลูกสาวคนเล็กโดยในช่วงหนึ่งสาวชมพู่ได้พูดขึ้นมาว่ามีเพลงของคาราบาวปานเพลงหนึ่งที่ป้าเจี๊ยบพี่เลี้ยงของน้องเอบิเกลลูกสาวคนเล็กชอบเปิดตอนเลี้ยงน้องซึ่งก็คือเพลงเสียตัวอย่าเสียใจพร้อมกับโชว์ร้องเพลงนี้ไปหนึ่งท่อนเล่นเอาฮากันทั้งรายการ ส่วนทางด้านปานก็ถึงกับเวอเพราะเนื้อเพลงนั้นสู้ชีวิตและสอนหญิงสุดๆพร้อมถามว่านี่เพลงกล่อมลูกเหรอตายแล้วเกลจะโตมาเป็นเด็กยังไงเนี่ยเป็นห่วงหลานขึ้นมาทันทีเลยอะขณะที่แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบอาทิโอ้ยป้าเจี๊ยบชอบชอบชอบเอ็นดูนุ้งเกลแม่เกลยังไม่2 ขวบจะรู้เรื่องไหมอะโอ้ยแม่ชมคนสวยแม่ทำไมนับวันยิ่งสวยยิ่งน่ารักโถน้องเกลสู้ชีวิตแต่เด็กเลยลูก